ตรวจสอบอีกทีหลังจากของ
ใช่
พูดไปได้เดียว
ฮะ
ต้องไปตรวจสอบอีกทีเรามีหลังติดต่ออยู่คนเดียว
ไม่ไอ้ ผู้กอง แต่ก็ตั้งยุทธการ
อันนี้แกไม่ได้ เราไม่ได้ว่าหวัง
ครับ
เลยก็ไม่เกิดเกิดที่งานในบ้านมา
การระงับเหตุ
ครับย้ายเราคือว่าอย่าการให้มีความติด อย่าทำหนึ่งวันถึงอย่ามันเกิดคือการดีสุด คือการป้องกันนี่คือถ้าไม่เกิดดีสุด แต่ถ้าเกิดแล้วเราจะไม่ได้
ต้องเดือน
กราฟขึ้น
เดือน
เดือนมิถุนานะครับกรกฎาคมพอกราฟขึ้นปุ๊บ ถือว่าการป้องกันนั้นไม่ได้พ้นแต่การปราบปรามได้พ้น
การป้องกันไม่ได้
ไม่ได้พ้นแหละเพราะว่าคือถือว่าเกินมาคือเราป้องกันมาตรการนะครับ เกี่ยวกับการป้องกันเหตุดังกล่าวนะครับ ทั้ง ฝ่ายปกครองนะครับลานเทนะครับก็ได้ประชุมร่วมกันเพื่อวางแนวทาง นโยบายการปฏิบัตินะครับ เกี่ยวกับ การ ตามประวัติบุคคลกลุ่มเสี่ยง ในปาล์มนะครับ มีราคาแพงขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับช่วยเป็นหูเป็นตานะครับ ในพื้นที่นะครับ ช่วยเฝ้าระวังนะครับ ว่ามีเหตุ ลักทรัพย์หรือว่าบุคคลกลุ่มเสี่ยงที่น่าสงสัยนะครับ ให้แจ้ง ทางสภ.คลองท่อมนะครับ หมายเลข โทรศัพท์นะครับ191หรือว่า075 699 229นะครับ เพื่อหากใครไม่มีชื่อนะครับไม่มีใบตัดนะครับ ทางลานตี อาจจะไม่รับถือนะครับ เพราะถือว่าลานตีอาจจะปกปิดข้อมูลอาการสืบสวน มีหลักฐานเพียงพอลานตี เสียงนี้ เป็นเสียงของสภ.คลองท่อมครับ กระผม พันตำรวจโทประวิตรแก้วนำ รองผู้กำกับป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรคลองท่อมนะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับ เกี่ยวกับ เหตุกราบขอบพระคุณนะครับ ขอสวัสดี